สรุปหนังสือ วิธีขโมยความสำเร็จจากอนาคต หนังสือเล่มนี้จะแสดงถึงวิธีการก้าวจากจุดที่คุณอยู่ ข้ามไปสู่จุดที่คุณต้องการ เป็นหนังสือสูตรแนวคิดไปสู่ความสำเร็จ เช่น การตั้งเป้าหมาย หรือลงมือทำ สำหรับเนื้อหาของกฎ ยี่สิบห้า ข้อไปสู่ความสำเร็จของหนังสือเล่มนี้ สรุปคร่าวๆได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง รับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ามีข้ออ้าง อย่าบ่น อย่าโทษ สิ่งอื่นรอบตัว เปลี่ยนแปลงการตอบสนองต่อเหตุการณ์ เพื่อเป็นผลลัพธ์ที่ดี สอง เข้าใจตัวเอง และมีจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิต เราเป็นใคร เรามีอะไรอยู่บ้าง และเราจะไปสู่จุดหมายของเราได้อย่างไร สาม กำหนดวิสัยทัศน์ ความสำเร็จเราหน้าตาเป็นยังไง เทคนิคคือเราควรเล่าวิสัยทัศน์ของเราให้คนฟังได้ด้วย มันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น สี่ เชื่อมั่นในเป้าหมายว่ามันสามารถทำเป็นจริงได้ ห้า เชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ มีทัศนคติที่ดีต่อตัวเอง อย่าให้ความสำคัญกับคำพูดของผู้อื่นมากเกินไป หก มองโลกในทางบวก มองทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ และมองหาโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในทุกๆอย่าง เจ็ด แตกวิสัยทัศน์ออกมาเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนและวัดผลได้ เขียนรายละเอียดลงไป และหมั่นอ่านทบทวนบ่อยๆ แปด แบ่งเป้าหมายให้เล็กลง แบ่งเป้าหมายใหญ่ๆ ให้เล็กลงเป็นสิ่งที่จะทำได้ในแต่ละวัน เก้า เสาะหาร่องรอยความสำเร็จจากหนังสือหรือผู้คนที่ผ่านเข้ามานำมาใช้เป็นแนวทางการปฏิบัติ สิบ ออกจากเขตแดนความสบายใจ ลุยไปให้เต็มที่ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเอง สิบเอ็ด นึกภาพความสำเร็จล่วงหน้าเพื่อกระตุ้นสมองและเพิ่มแรงจูงใจให้กับตัวเอง สิบสอง ปฏิบัติราวกับว่าเราทำสำเร็จแล้ว เช่นเดียวกันกับข้อที่ผ่านมาเช่น ช่วยกระตุ้นสมองให้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา สิบสาม ลงมือทำทันที ทุกอย่างที่เกิดขึ้น เพราะการลงมือทำ อย่าหยุดและเริ่มลงมือทำได้เลย สิบสี่ เผชิญหน้ากับความกลัว ขจัดความกลัวทิ้งออกไป เสี่ยงให้มากยิ่งขึ้น ความเสี่ยงมักจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด สิบห้า กล้าที่จะขอ ขอในสิ่งที่ต้องการได้มากที่สุด เพราะอย่างน้อยการพูดขอออกไป ก็จะดีการกว่าไม่พูดแน่นอน สิบหก ถ้าถูกปฏิเสธ อย่าเสียกำลังใจ เมื่อโดนปฏิเสธ ให้ลองขอต่อไปเรื่อยๆ อย่าท้อแท้หรือยอมแพ้ สิบเจ็ด ถามหา feedback กลับมา และนำ feedback กลับมาเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ รับฟังให้มากที่สุด สิบแปด ปรับปรุงพัฒนาต่อเนื่อง เหมือนไม่มีที่สิ้นสุด สิบเก้า อดทน ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ อย่ายอมแพ้ อย่าล้มเลิก พยายามทำต่อไปเรื่อยๆ ยี่สิบ ฝึกฝน พัฒนา และกำหนดสิ่งที่จะทำ เฉพาะเจาะจงลงไป ห้า อย่างในแต่ละวัน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวัน ยี่สิบเอ็ด จงอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จ ใช้เวลาอยู่กับคนเหล่านี้เยอะๆ เลือกคนห้อมล้อมให้ดี และหลีกเลี่ยงคนที่คิดลบ และพูดที่ดึงดูดพลังใจ เพราะคนเรามักจะเป็นเหมือนกับคนที่เราใช้เวลาอยู่กับพวกเขามากที่สุด ยี่สิบสอง เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นและสิ่งรบกวนจิตใจออกไป เลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่สำคัญ เพราะชีวิตของเรามักจะมีสิ่งที่ไม่จำเป็นเยอะแยะไปหมด ยี่สิบสาม พัฒนานิสัยแห่งความสำเร็จ ให้ขึ้นมาทีละสี่อย่าง นิสัยอะไรก็ได้อาจเป็นแค่เรื่องง่ายๆ แต่นิสัยที่ดีๆ แค่ไม่กี่อย่างก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อย่างมหาศาล ยี่สิบสี่ มุ่งเน้นไปที่พรสวรรค์ในตัวเรา จดจ่อกับสิ่งที่เรารัก และกระจายสิ่งอื่นๆ ที่คนอื่นทำ เพราะเรามักจะทำในสิ่งที่รักและถนัดได้ดีที่สุด ยี่สิบห้า เริ่มลงมือทำทันที เพื่อความสำเร็จของเราเอง